สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปที่แล้วได้พาทุกท่านไปชมความงดงามของ ทุ่งทานตะวัน ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์กันนะคะ เมื่อตอนที่เราอยู่บริเวณของทุ่งทานตะวันเนาะ เราก็มองไปยังด้านข้างๆของทุ่งทานตะวัน เราก็จะมองเห็นหุ่นฟาง รูปช้างสองตัวหันหน้าเข้าหากัน แต่ว่าก็จะมอง เป็นรูปช้างไม่ชัดเจนนะคะ เพราะมีเถาของพืชนะคะปกคลุมอยู่ เราก็สงสัยว่าเป็นพืชชนิดใดกันนะที่ขึ้นปกคลุม หุ่นฟางช้างนะคะ เมื่อเรา มองไกลๆเนาะก็เห็นเป็นดอกสีชมพูกับสีขาวนะคะ เมื่อขยับเข้าไปใกล้ๆเราก็เห็นว่า ดอกไม้นั้นก็คือดอกพวงชมพูนั่นเองค่ะ พวงชมพูหรือชมพูพวง เป็นไม้ดอกมีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง พบมากในประเทศเม็กซิโก จัดเป็นไม้เถาเลื้อยที่มีเถาเนื้ออ่อนขนาดเล็ก แต่ตรงส่วนโคนจะแข็งแรงมาก ลำเถาเป็นสีเขียวอ่อน มีมือสำหรับยึดเกาะพันต้นไม้หรือกิ่งอื่นเพื่อการทรงตัว และสามารถเลื้อยพันสิ่งต่างๆไปได้ไกลประมาณ 40 ฟุตเลยทีเดียวค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด การตอน และการปักชำกิ่ง พวงชมพูเป็นไม้กลางแจ้งที่ต้องการแสงแดดมาก ต้องการน้ำปานกลาง เจริญเติบโตได้ดีในดินแทบทุกชนิดที่มีความชื้นพอสมควร นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปในเขตร้อน แต่ในบางประเทศพบขึ้นเป็นวัชพืช ใบของพวงชมพูเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกันไปตามข้อต้น ใบช่วงโคนมักมีขนาดใหญ่กว่าใบช่วงปลายกิ่ง ลักษณะของใบเป็นใบโพ หรือรูปหัวใจ ปลายใบแหลมหรือแหลมยาว โคนใบมนเว้าเป็นรูปหัวใจ ส่วนขอบใบ จักมนไม่แหลมหรือเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 3-4 เซนติเมตร และยาวประมาณ 6-8 เซนติเมตร แผ่นใบเกลี้ยง เส้นแขนงใบและเส้นแขนงย่อยชัดเจน ก้านใบยาวประมาณครึ่งเซนติเมตรถึง1เซนติเมตรครึ่งค่ะ พวงชมพูจะออกดอกเป็นช่อ และจะแยกแขนงออกตามซอกใบ ซอกกิ่งและที่ปลายยอด ช่อแขนงยาวประมาณ 1-5 เซนติเมตร ส่วนปลายช่อสุดจะมีที่สำหรับเกาะเกี่ยวสิ่งอื่นๆ เพื่อเป็นการพยุงตัว ดอกออกเป็นกระจุกตามแขนงช่อ ดอกบางทีก็มีสีขาวบางทีก็มีสีชมพู แก่บ้างอ่อนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ดอกจะเป็นสีชมพู ก้านดอกยาวประมาณ1เซนติเมตร มีกลีบรวม 5 กลีบ ยาวประมาณ 1.2 เซนติเมตร กลีบนอกมี 2-3 กลีบ ลักษณะเป็นรูปไข่ ส่วนกลีบในเป็นรูปขอบขนาน ลักษณะของดอก เป็นรูปคล้ายหัวใจเล็กๆ ดอกมีขนาดเล็กประมาณ1เซนติเมตรกว่าๆ ดอกกลุ่มหนึ่งๆของต้นพวงชมพู อาจจะออกเป็นช่อตั้งหรือห้อยเป็นพวงระย้าก็มีนะคะ ประโยชน์ของพวงชมพูนะคะ ยอดอ่อนและช่อดอกที่ยังไม่บานเต็มที่อาจนำมาลวกให้สุก เพื่อใช้รับประทานเป็นผักจิ้ม หรือชุบแป้งทอดรับประทานก็ได้ นอกจากนี้พวงชมพูยังใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป ดอกมีความสวยงามสีเย็นตา ไม่ฉูดฉาดเกินไป พวงชมพูเป็นไม้ปลูกง่าย และสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี ไม่มีโรคและแมลงมารบกวน จนถึงขั้นเสียหาย เหมาะแก่การนำมาปลูกลงในกระถางตั้ง ที่มีหลักสำหรับเกาะยึดเลื้อยขึ้นไป หรือปลูกลงในกระถางแขวนให้ห้อยลง ปลูกประดับตามริมขอบหน้าต่างและระเบียง หรือใช้ปลูกคลุมซุ้มที่นั่งเพื่อให้ร่มเงา หรือปลูกขึ้นคลุมต้นก็ดูสวยงามไม่น้อย พวงชมพูจะออกดอกดกมากในช่วงฤดูแล้ง คือในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน แต่ พวงชมพูนะคะควรนำมาปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง เพราะไม้ชนิดนี้ต้องการแสงมาก ส่วนการรดน้ำควรรดน้ำวันละ 1-2 ครั้ง โดยการรดน้ำแต่ละครั้งจะต้องรดให้ชุ่มแต่ไม่ต้องแฉะมาก เพราะอาจทำให้รากพืชเน่าและตายได้ในที่สุด ตอนที่เข้าไปถ่ายทำคลิปนี้นะคะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกพวงชมพูด้วยค่ะทุกคน ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ